ท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็พามาดูบรรยากาศสวยๆงามๆ ที่โรงงานปุ๋ยภูตะวันปุ๋ยอินโนฟาร์ม นะครับซึ่งเป็นโรงงานที่ผลิตสินค้าอินทรีย์อันดับหนึ่งของประเทศไทยและอันดับหนึ่งของโลก นะครับตัวนี้เป็นฟิวเจอร์เค้ก นะครับที่รอการผลิตนะครับตรงนี้พื้นที่150ไร่ นะครับเป็นพื้นที่โรงงานที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับในเรื่องของโรงงานปุ๋ย นะครับและที่สำคัญนะครับเราใช้วัตถุดิบ จากโรงงานอ้อยโรงงานน้ำตาลโรงงานมันสำปะหลัง นะครับโรงงานไม้ยูคาลิปตัส นะครับโรงงานเบอร์รี่โรงงานเบียร์สเกล่าต่างๆนะครับโรงงานถั่วเหลือง โรงงานปลากระป๋องโรงงานกระดูกป่นโรงงานอาหารสัตว์ นะครับและโรงงานปาล์มน้ำมันนะครับซึ่งฟิวเจอร์เค้กทั้งหมด ตอนนี้เราเก็บอยู่ประมาณ100,000 กว่าตัน นะครับหลังจากหมักฟิวเจอร์เค้กตรงนี้ได้ที่แล้ว นะครับก็จะพามาลงบ่อหมัก นะครับนี่คือบ่อหมักใหญ่ นะครับที่เราผ่านกระบวนการของการหมักบนพื้นดินครบ นะครับ3-6 เดือนนะครับก็จะพามาลงบ่อใหญ่ นะครับนี่เป็นบ่อใหญ่ นะครับหมัก นะครับจะหมักตรงนี้ไว้ประมาณ6 เดือน นะครับแล้วทุก15 วันเราก็จะนะครับเติมหัวเชื้อต่างๆลงไป นะครับไม่ว่าหัวเชื้อปุ๋ยหัวเชื้อจุลินทรีย์ ต่างๆนะครับไม่ว่าหัวเชื้อไตรโคเดอร์มา เซนัมวีดีวีแลนอะโตโตเบคเตอร์ไรโซเมียมต่างๆนะครับก็เติมลงไป นะครับนี่ก็เป็นแหล่งของ วัตถุดิบต่างๆนะครับเพราะโรงงานภูตะวัน มีธาตุสารครบตามที่พืชต้องการนะครับปุ๋ยภูตะวันและปุ๋ยในความทุกเม็ด มีธาตุสารอาหารหลักไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียม อาหารรองแคลเซียมแมกนีเซียมซัลเฟอร์ นะครับและจุลธาตุอาหารเสริมกลุ่มของธาตุเหล็กทองแดงสังกะสีแมงกานีสคลอรีนโมลิบดีนัมและโบรอน นะครับในข้อที่2นะครับมี growth hormone ซึ่ง growth hormone สกัดจากสาหร่ายสกัดจากปลาสกัดจาก ผลไม้ ช่วยสร้างสีสันรสชาติรูปทรง นะครับให้กับผลผลิต ในข้อที่3นะครับจะมีกรดอะมิโนธรรมชาติกระบวนการของฮิวมิก นะครับตรงนี้มาจากหญ้าและโดโลไมต์ต่างๆนะครับที่เรานำมาผลิตปุ๋ยภูตะวันและปุ๋ยอินโนฟาร์ม นะครับและข้อที่4นะครับโมลาด ตัวนี้นะครับมาจากโรงงานน้ำตาลนะครับก็เรียกกากน้ำตาลหรือฟิวเจอร์เค้ก ที่มาจากโรงงานผลิตน้ำตาลต่างๆที่อยู่ในประเทศไทยโรงงานอ้อย นะครับช่วย fix ไนโตรเจนในอากาศนะครับให้ต้นไม้สมบูรณ์ได้อย่างเต็มที่และข้อที่5นะครับมีเอนไซม์จากโรงงานถั่วเหลือง โรงงานถั่วต่างๆ เอนไซม์หรือนิกเกิล นะครับช่วย ในการสร้างเปลือกสร้างเนื้อเยื่อสร้างเซลล์ นะครับกระตุ้นการเจริญเติบโตของต้นไม้ป้องกันการหลุดร่วงนะครับ ทำให้ขั้วต่างๆเหนียวใบไม้ต่างๆลดการหลุดร่วงได้ทำให้ขั้วเหนียว นะครับโดยเฉพาะสวนทุเรียนนะครับแคลเซียมโบรอนเอนไซม์ ทำให้ขั้วเหนียวลดกระบวนการปลดปล่อย ยางพารา นะครับป้องกันปัญหา หน้ายางแห้งหน้ายางตาย นะครับ ตรงนี้ในเรื่องของเอนไซม์หรือนิกเกิล นะครับ แล้วก็หัวเชื้อไคโตซาน นะครับ มีหน้าที่ในการกระตุ้นการเจริญเติบโต นะครับของต้นไม้ให้ต้นไม้กินปุ๋ยได้เร็วกินปุ๋ยได้มากเขาเรียกสารกระตุ้น นะครับ แล้วก็กระบวนการของจุลินทรีย์ นะครับ ซึ่งจุลินทรีย์ที่อยู่ในปุ๋ยภูตะวันนี้นะครับก็มีหลายกลุ่มเช่น กลุ่มของไตรโคโรมาอาเซนัมวีดีวีเลน อะโทโตแบคเตอร์อะโซสไปริลัม ไรโซเมียม และปัจจุบันเราได้เพิ่มโบโคโลเดีย นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ยับยั้ง นะครับตามการเกิดโรคของต้นไม้ นะครับ และข้อสุดท้ายนะครับก็มี นะครับในกลุ่มของ นะครับสารและแมลงธรรมชาติ นะครับ ที่สกัดมาจากพืชสกัดมาจาก ต่างๆนะครับไม่ว่าโลตินตะไคร้หอมยูคาลิปตัสหางไหลต่างๆนะครับก็ฝากด้วยนะครับ ปุ๋ยภูตะวัน นะครับ ปุ๋ยภูตะวันนั้นมีจุลินทรีย์สายพันธุ์หลักๆสำคัญ คือไตรโคโรมาช่วยยับยั้งการลุกลามของเชื้อราทำลายเชื้อไฟทอปธอรา ทำให้ต้นไม้ที่เราปลูกนะครับ ลดในเรื่องของ รากเน่าโคนเน่า ต้นเน่าผลเน่าก็ฝากด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ดูได้ข้อมูลในช่องปุ๋ยภูตะวันพรีเมียม ศึกษาวิชาการโทรได้เลยนะครับ 0929478997 ขอบพระคุณครับ